โอ๋ Chanel ครับผม นะครับ มื้อนี้ก็มารายงานความคืบหน้านะครับ นะครับ ไก่คอกนี่ใกล้สิพอเดือนแล้วครับผม นะครับ ใกล้สิพอเดือนแล้วนะครับ ไก่คอกนี่นะครับ ส่วนไก่อีกคอกนี่ คอกนี้ได้เป็นไก่แม่ใหม่ครับ ได้บ่หลาย สี่ตัวนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนแม่นี่ก็เป็นไก่แม่ใหม่กันครับผม ได้หกตัวนะครับ ไก่คอกนี่นะครับ นี่ก็เป็นไก่แม่เก่านะฮะ ได้หกตัวแล้วนะครับผม เบิ่งอีกแม่หนึ่งกำลังฟักนะครับ นี่นะครับ แม่หนึ่งนะครับ 15 หน่วยกำลังฟักนะครับ แม่นี่นะครับ ไปเบิ่งอีกแม่หนึ่งนะครับ นะครับ เบิ่งอีกแม่นี่เป็นแม่เขาแม่คูนนะครับผม บ่รู้ว่ามันสิให้ถ่ายหรือเปล่านะครับ ปึ๊บ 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 นะครับ กำลังฟักนะครับผม ครับ บ่กวน เดี๋ยวมันสิตื่นนะครับผม ไปเบิ่งอีกแม่พู้น ไปเบิ่งฮังนะครับ ได้จักหน่วยบ่ครับนะ สิไข่หรือยังบ่เนี่ย นะครับ แม่นี่ก็ 3 2 5 9 11 12 หน่วยนะครับ แม่นี่นะครับ กำลังฟักได้ 12 หน่วยแล้วครับ ไข่นี่นะครับ อีกสักหน่อยก็อาจจะฟักแล้วมั้งครับ นะฮะ ไปเบิ่งอีกฮังหนึ่งนะครับผม นะครับ เบิ่งฮังนี้นะครับ บ่แน่ใจว่าได้จักหน่วยเนาะครับพี่น้อง ฮังนี้ เห็นบ่ครับผม นะครับ หนึ่ง สาม ห้า หก เจ็ดหน่วยแล้วครับ คงบ่ทันแบบกกง่ายนะครับ อีกโดนอยู่หรอกครับ ซั่วสิกกนะครับ นะฮะ นะครับ ส่วนไก่คอกนี่ก็ย้ายออกมาจากซุ้มนะฮะ ออกมาใส่นะครับ อยู่นี่ประมาณ 14 15 โตนะครับ อยู่นี่ นะครับ ไป กลับไปเบิ่งเป็ดกันนะครับ พอดีพ่อกับแม่เพิ่นมาแต่บ้าน เพิ่นมาเฮ็ดให้นะครับ เฮ็ดคอก เฮ็ดหยังให้ เฮ็ดโรงเรือนให้นะครับผม เบิ่งเป็ดกันนะครับ ก็เพิ่งย้ายเข้าโรงเรือนมื้อนี้นะครับผม นะครับ นะ ไปเบิ่งด้านในกันนะครับผม นะครับ เปิดประตูเข้ามาเลยนะครับ เบิ่งด้านในกันนะครับ นะครับ นี่นะครับ ได้อยู่โรงเรือนใหม่นะครับ เพิ่งสร้างแล้วใหม่ๆ พ่อกับแม่เพิ่นมาสร้าง ก็เพิ่งย้ายเข้าหว่างเช้านี่แหละครับผม 18 โตนะครับผม เป็ดก็ได้ มีการ เพราะคอกเก่ามันแคบครับผม คอกเก่าก็ยังบ่ทันได้คุ้นชินปานใดนะครับ นี่ครับ กว้างขวางนะครับผม ถือว่ากว้างขวางดีนะครับ นี่ครับ แต่ไม้เฮาก็ยังเหลืออยู่ครับ ไม้ปูนนะครับ ข้างนอก ไม้ผมก็ยังเหลืออยู่นะครับ ไม้ก็ยังเหลืออยู่ครับ ที่ว่าสิเฮ็ดเถิบบังแดดบังไก่ พวกไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับผม นะครับ ก็ถือว่าตัวละโลกว่านะครับ เป็ดก็ได้นะครับ เป็ดประมาณเดือน 15 มื้อครับผม ประมาณนะ ประมาณนะครับ ก็ถือว่าบ่ถึงเดือน 15 ครับ ประมาณเดือน 10 มื้อ เดือนหนึ่งกับ 10 มื้อนะครับ ก็ถือว่าใหญ่ไวอยู่นะครับ ครับ อันนี้กับบรรยากาศรอบๆ บ้านนะครับ นะครับ ย้ายเป็ดมาจากคอกนู้นนะครับ ย้ายเป็ดมานะครับผม นะครับ นะครับผม กะเดี๋ยวอีกสักหน่อยจะมารายงานความคืบหน้าสู่ฟังนะครับ ว่ามันใหญ่ไปถึงไหนแล้ว ระหว่างเป็ดกับไก่นะครับ ส่วนไก่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็อยู่ โอ้ ครับ อยู่ในหลืบพุ้นนะครับผม นะครับ เอานะครับ โอ๋ Chanel คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำแน่นะครับผม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ